วันนี้เราอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่า The Wolf of Wall Street ครับ เขียนโดย Jordan Belfort หลายคนอาจเคยดูหนังเรื่องที่ Leonardo DiCaprio เนี่ยแสดงไว้อย่างดีมากๆครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่าหนังนะครับ เราจะมาถอดรหัสว่าทำไมผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยถึงได้กลายเป็นหมาป่าผู้เขมือบทุกอย่างรอบตัว รวมถึงชีวิตของตัวเอง คุณอยู่กับ Workdee Podcast Podcast ที่จะพาคุณเติมไฟในทุกๆวัน ให้วันที่ธรรมดา เป็นวันที่มีพลังได้ จอร์แดนเบลฟอร์ดเป็นเด็กธรรมดาจากครอบครัวชนชั้นกลางครับ เขาเริ่มชีวิตด้วยการทำงานเป็นเซลล์ขายเนื้อ แล้วก็กลายมาเป็นเซลล์ขายหุ้นเล็กๆที่แทบไม่มีคนสนใจ แต่เขามีสิ่งที่น้อยคนมีนะครับ คือการขายแบบบ้าคลั่ง เขาสามารถโน้มน้าวใจลูกค้าทางโทรศัพท์ ให้โอนเงินเป็นแสนได้ด้วยเสียงที่มั่นใจ และคำพูดที่เฉียบคม จอร์แดนไม่ได้แค่ขายเก่งอย่างเดียว เขายังสร้างระบบเป็นด้วย ที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นนักขายเงินล้าน เขาก่อตั้งบริษัทชื่อว่า Stratton Oakmont ครับ ซึ่งเบื้องหน้าดูเป็นโบรกเกอร์ธรรมดา แต่เบื้องหลังคือแผนการหลอกลวงแบบ pump and dump ปั่นราคาหุ้นให้พุ่งจนสูงๆเนี่ยแล้วเทขายก่อนปล่อยให้ลูกค้าขาดทุน จอร์แดนกลายเป็นเศรษฐีพันล้านในวัย สามสิบ ต้นๆ มีบ้านใหญ่ เรือยอชต์ เฮลิคอปเตอร์ ปาร์ตี้ทุกคืน และชีวิตที่ใครหลายคนใฝ่ฝัน แต่ความมั่งคั่งที่ได้มาเร็วเกินไปครับ มักมาพร้อมสิ่งที่น่ากลัว การเสพติด จอร์แดนเสพยาเสพติดทุกชนิดที่หาได้ครับ เพื่อให้เขาทำงานไหวพูดได้ทั้งวัน และหนีจากความว่างเปล่าในใจ เขาเคยกล่าวว่าเงินไม่เคยพอ เพราะผมไม่ได้เสพเงิน ผมเสพอำนาจที่มาพร้อมกับมัน พนักงานในบริษัทเนี่ยถูกฝึกให้ใช้ชีวิตหรูหราใช้จ่ายเกินตัว และหลงคิดว่านี่คืออิสระ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือกรงทองที่รอวันพัง สุดท้ายเขาถูกจับติดคุกและต้องเสียทั้งทรัพย์สิน อิสรภาพและแม้แต่ความรักจากครอบครัว เขาเสียเพื่อน เสียภรรยา เสียลูก และต้องเผชิญกับความจริงว่าเงินไม่สามารถซื้อเวลาหรือความเชื่อใจที่หายไปแล้วได้ ถอดบทเรียนออกมาได้ดังนี้ครับ หนึ่ง เงินเป็นของมีค่าครับ แต่ไม่ได้มีค่ามากกว่าความถูกต้อง สอง ความเร็วในการรวยเนี่ยมักมาพร้อมกับความเสี่ยงที่เรามองไม่เห็น สาม จริยธรรมไม่ใช่แค่คำพูดในตำรา แต่มันคือเข็มทิศที่กั้นไม่ให้เราหลงทางในวันที่เรามีทุกอย่าง สี่ ถ้าเราหลงระเริงกับเงินโดยไม่มีเป้าหมายที่แท้จริง สุดท้ายเราอาจกลายเป็นทาสของมันโดยไม่รู้ตัว จอร์แดนเบลฟอร์ดคือบทเรียนของคนที่ขึ้นเร็วและตกลงแรงมาก และยังดีที่เขาเล่าเรื่องนี้ให้เราเรียนรู้ก่อน ก่อนที่เราจะพลาดเหมือนเขา